รู้จักบอสอัศม์กร สิงห์สีกรกุล ประวัติบอสอัศม์กร สิงห์สีกรกุลนักธุรกิจด้านการลงทุน และอสังหาริมทรัพย์ชื่อดังเจ้าของร้านกัญชาเจ้าใหญ่ ในย่านเยาวราช และอดีตสามีของเชอรีน ณัฐจารีหรเวชน้องสาวของนิชคุณก่อนที่ทั้งคู่จะหย่าร้าง เพราะมีการทำร้ายร่างกาย ถือเป็นข่าวใหญ่ในรอบวันก็ว่าได้กับการที่เชอรีน ณัฐจารีหรเวชน้องสาวของนิชคุณ 2PM ได้ออกมาแจ้งความว่าถูกอดีตสามีบอสอัศม์กร สิงห์สีกรกุลทำร้ายร่างกายนับตั้งแต่ที่เชอรีนคลอดลูกคือน้องจินเจอร์และปัจจุบันทางบอสยังมีอาการคุกคามเชอรีนส่งคนมาติดตามอยู่ตลอดจนเชอรีนรู้สึกไม่ปลอดภัย ทั้งนี้บอสอัศม์กร สิงห์สีกรกุลเป็นนักธุรกิจและนักลงทุนด้านอสังหาริมทรัพย์ที่เติบโตมาในย่านเยาวราชประกอบธุรกิจหลายอย่างในเรื่องอสังหาริมทรัพย์และการลงทุนบอสอัศม์กรอยู่ในแวดวงไฮอยู่ในคลับรถหรูมากมายเช่น Lamborghini Audi รวมทั้งยังเป็นหนึ่งในกลุ่มเพื่อนสนิทของ DJPK อีกด้วย บอสอัศม์กร สิงห์สีกรกุลเป็นผู้ก่อตั้งบริษัท Landmark Development ซึ่งเป็นบริษัทซื้อขายอสังหาริมทรัพย์เพื่อการพักอาศัยหรืออยู่เองและบอสอัศม์กรเคยซื้อขายอสังหาริมทรัพย์มาเยอะมากอจนกระทั่งได้รางวัลใหญ่จากการซื้อคอนโดของแสนสิริมาแล้ว และนอกเหนือจากการลงทุนซื้อขายอสังหาแล้วบอสอัศม์กรยังได้ร่วมลงทุนสร้างโฮมออฟฟิศชื่อดังขายอีกด้วย เท่านั้นยังไม่พอบอสอัศม์กรยังเป็นรองประธานบริษัทสยามเวนเจอร์แคปิตอลบริษัทที่ปรึกษาด้านการลงทุนและการทำธุรกิจนอกจากนี้บอสยังทำธุรกิจร่วมกันกับบอเพื่อนทำร้าน REMEDYS CHARLIES ซึ่งเป็นร้านกัญชาชื่อดังที่ให้บริการเกี่ยวกับกัญชาครบวงจรที่มีทั้งจุดขายกัญชาถูกกฎหมายสปานวดตัวที่ใช้น้ำมันกัญชาเป็นส่วนประกอบรวมทั้งยังมีอาหารเครื่องดื่ม และรูฟท็อปบาร์ที่อยู่ด้านบนตึกอีกด้วย ก่อนหน้านี้เมื่อปี 2564 เชอรีน ณัฐจารีหรเวช ได้ออกมาประกาศข่าวดีว่าตอนนี้ตนได้มั่นและแต่งงานอย่างเงียบๆกับบอสอัศม์กร สิงห์สีกรกุล แต่เนื่องจากมีสถานการณ์โควิดทำให้ทางเชอรีนไม่สามารถที่จะแจ้งข่าวดีกับใครได้และหลังจากนั้นไม่นานเชอรีนก็ได้คลอดลูกคนแรกและตั้งชื่อว่าน้องจินเจอร์ ในช่วงเดือนพฤษภาคม 2567 เชอรีนได้ออกมาประกาศว่าตอนนี้ตนได้แยกทางกับบอสอัศม์กรตั้งแต่เดือนตุลาคม 2566 โดยที่ไม่ได้ระบุถึงสาเหตุใดๆแต่เมื่อไปส่องแคปชั่นใน IG จะเห็นว่าเชอรีนตั้งสเตตัสอย่างเจ็บปวดเช่น Mistakes repeated more than once is a decision ความผิดพลาดที่เกิดซ้ำเกินกว่าหนึ่งครั้งเรียกว่าการตัดสินใจ New Year New Me ขอบคุณที่ยังไม่ตาย จากนั้นในเดือนกรกฎาคม 2567 เชอรีนได้ออกมาแถลงข่าวว่าหนึ่งในสาเหตุของการเลิกรากับอดีตสามีนั้นคือการทำร้ายร่างกายโดยที่เชอรีนถูกทำร้ายร่างกายถึง 4 ครั้งนับตั้งแต่คลอดลูกและครั้งที่รุนแรงที่สุดคือเมื่อเดือนกันยายน 2566 เพียง1เดือนก่อนที่เชอรีนจะหย่าขาดจากบอสที่เชอรีนโดนบอสตบนับ10 ครั้งจนเชอรีนต้องวิ่งหนีออกจากบ้านโดยไม่เอาอะไรติดตัวมาเลย